ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Manitaa ขำใจนะคะ รหัสนิสิตหกเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์สองห้าเก้าลำดับที่สิบห้าค่ะ วันนี้เราจะมาทำกราฟ phase diagram of pharmaceutical gel กันนะคะ Reference ของเราจะมี สี่ ตัวด้วยกันค่ะ อันนี้จะเป็นอันแรกค่ะ อันนี้อันที่สองค่ะ อันนี้อันที่สามนะคะ อันนี้อันที่สี่ค่ะ เราจะมาเริ่มจากการหาเศษส่วนโมลของการบูรกันก่อนค่ะ อันนี้จะเป็นสูตรที่เราใช้ใน Excel นะคะ ทำการลากลงมาได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นค่าที่ได้นะคะ ต่อมาเราจะมาหาจุดเยือกแข็งของเมนทอลกันค่ะ อันนี้คือสูตรนะคะ แล้วก็ลากลงมาได้เลยค่ะ แล้วก็ปรับจุดทศนิยมนะคะ ให้เหลือหนึ่งตำแหน่งค่ะ แล้วก็จุดเยือกแข็งของการบูรนะคะ อันนี้เป็นสุกค่ะ แล้วก็ลากลงมาได้เลยค่ะ ต่อมาเราจะมาหาอุณหภูมิกันนะคะ อันนี้เป็นสูตรค่ะ ก็ลากลงมาได้เลยค่ะ แล้วก็ทำการลดจุดทศนิยมนะคะ เหลือสองตำแหน่งค่ะ อันนี้คือค่าที่ได้ออกมานะคะ ต่อมาเราจะมาทำการสร้างกราฟกันค่ะ เราจะลากจาก A ยี่สิบเจ็ดจนถึง A สามสิบสี่นะคะ กดแทรกค่ะ เราจะใช้กราฟอันนี้นะคะ แล้วก็ทำการย้ายช่องค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกราฟที่ได้ออกมาค่ะ แล้วก็กดที่ตรงนี้ค่ะ กดเพิ่มชื่อแกนนะคะ โดยชื่อแผนภูมินะคะ เราจะให้เป็นชื่อนี้ค่ะ กดคัดลอกได้เลยค่ะ แล้วก็เปลี่ยนขนาดตัวหนังสือนะ ชื่อแกนด้านซ้ายนะคะ เราจะให้เป็นอุณหภูมิค่ะ ส่วนแกนด้านล่างเราจะใช้เป็นอันนี้นะคะ ต่อมาเราจะมาทำการเพิ่มข้อมูลกันค่ะ คลิกขวานะคะ แล้วก็กดเลือกข้อมูลค่ะ แล้วก็กดเพิ่มค่ะ โดยที่ x นะคะ เราจะให้เป็น D สามสิบหกจนถึง D สี่สิบสามค่ะ ส่วน y นะคะ จะให้เป็น h สามสิบหกจนถึง h สี่สิบสามค่ะ กดตกลงค่ะ แล้วก็กดเพิ่มข้อมูลอีกครั้งค่ะ x นะคะ เราจะให้เป็น D ยี่สิบสี่จนถึง D สามสิบเจ็ดค่ะ ส่วน y นะคะ เราจะให้เป็น i ยี่สิบสี่จนถึง i สามสิบเจ็ดค่ะ แล้วก็กดตกลงได้เลยค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาทำการเปลี่ยนสีเส้นกราฟกันค่ะ อันนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็น สีแดงค่ะ แล้วก็ เส้นนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ส่วนเส้นนี้นะคะ เราต้องการให้มันเป็นสีเขียวอยู่แล้วค่ะ เลยไม่ต้องเปลี่ยน ต่อมานะคะ กดที่ตัวเลขของแกนค่ะ แล้วก็กดที่แผนภูมินะคะ ค่าสูงสุดเราจะให้อยู่ที่ แปดสิบ ค่ะ แล้วกดที่เครื่องหมายขีดนะคะ แล้วก็เลือกชนิดรองค่ะ เลือกภายใน แล้วกดที่ตัวเลขค่ะ เปลี่ยนเป็นตัวเลข อันนี้เราจะเปลี่ยนเป็น หนึ่งค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมากดด้านล่างค่ะ ค่าสูงสุดก็จะเป็น หนึ่งเหมือนกันค่ะ เรากดที่เครื่องหมายขีดค่ะ กดภายใน กดที่ตัวเลขค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสองค่ะ แล้วก็มาเพิ่มขนาดเส้นกันนะคะ กดเป็นสีดำค่ะ ขนาดจะให้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะคะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาลากทำเส้นบอกตำแหน่งกันค่ะ แล้วก็ขยับให้ตรงกันนะคะ ค่ะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ